มา มีพี่สาวท่านหนึ่งครับผม ส่งไลน์หาทางร้าน บอกว่ามีโสธร2 องค์ครับผม อยากเปลี่ยนเป็นเงินสด ทางร้านก็เลยตีราคาให้ครับผมตีราคาให้ ตกลงราคากันเรียบร้อยครับผม ตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคมครับผม พี่ท่านนี้บอกว่าอยากมาที่ร้านครับผมเพราะว่า อยากมาไหว้หลวงพ่อด้วยครับผม อยากมาไหว้หลวงพ่อ ก็เลยจะแวะ นำพระมาปล่อยเลยครับผม วันนี้ครับผมวันที่ 19ครับผมผ่านไป8 วันพี่ก็ทักมาว่าเช้านี้ว่างแล้วครับผมกำลังเดินทางมา8 ริ้ว กำลังเดินทางมา8 ริ้ว ก็บอกว่าจะนำพระมาปล่อยที่ร้านครับผม ทางร้านก็ตกลงครับผมยินดีครับผมยินดีมากเลยครับผม พี่ท่านนี้ก็เดินทางมาครับผมสายๆใช้เวลาเดินทางจากชลบุรีครับผมพี่ท่านนี้อยู่ชลบุรีไม่ไกลมากครับผม ใช้เวลาเดินทางก็ ไม่ถึงชั่วโมงครับผม อันนี้ส่งแผนที่ให้พี่ท่านนี้พี่ท่านนี้อยู่ชลบุรีอ่าวอุดมครับผม ใช้เวลาเดินทางแป๊บเดียวครับผมวิ่งทางมอเตอร์เวย์เข้ามาถึงก็ถึงร้านแล้วครับผม ร้านอยู่ตำบลแสนภูดาษครับผม อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา แต่ถ้าพี่ท่านไหนไม่สะดวกมาที่ร้านก็ทางร้านก็ยินดีไปบริการถึงบ้านท่านครับผม อยู่ที่ความสะดวกครับผม ทางร้านยินดีไปหมดครับผม ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล วันนี้พี่ท่านนี้ก็นำพระองค์นี้ครับผมมาปล่อย เป็นเนื้อ เงินพ่นทรายครับผมเนื้อเงินพ่นทราย นำมาปล่อย จะมีจำนวนการสร้างอยู่ 200,000 องค์ครับผม 200,000 องค์ ตัวเลขจะขึ้นต้นด้วยตัวเลขใต้ฐานจะขึ้นต้นด้วยเลข1กับเลข3ครับผม เลขละแสน รวมเป็น 200,000 องค์ครับผม สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2538ครับผม 2538 สมัย พลเอกพจน์บุญญาจินดาเป็นอธิบดีกรมตำรวจครับผม จะสร้างเพื่อ นำเงินมา เพื่อเป็นสวัสดิการแก่ ตำรวจครับผม ในสมัยนั้น มีพระเกจิอาจารย์ดังๆมาปลุกเสก มากมายเลยครับผมนับร้อยองค์ครับผม ที่ดังๆก็มีหลวงพ่อคูณครับผม หลวงพ่ออุตมะ หลวงพ่อเปิ่น ประมาณนี้ครับผมที่ดังๆ เนื้อเงินพ่นทรายก็ จะเป็นแบบ มีความเป็นประกายครับผมมีความเป็นประกายสวยงามครับผม รุ่นนี้จะน้ำหนักประมาณ12กรัมครับผม12กรัม องค์นี้เลี่ยมทอง10กรัมครับผม น้ำหนักรวมชั่งพระประมาณ25กรัมครับผม จ่ายตังค์ให้พี่ท่านนี้เรียบร้อยครับผม 20,000 กว่าบาทครับผม 20,000 กว่าบาท ทางร้านไม่ได้ซื้อปลาร้าครับผม ซื้อราคากลางราคาจริงครับผมซื้อสมเหตุสมผลครับผมให้ราคา ตามความเป็นจริงครับผมไม่กดราคาครับผม ยืนยันได้ครับผมไม่กดราคา คุณพี่ท่านนี้บอกว่าถามหลายร้านแล้วทางร้านโสธรศิลป์ให้ราคาดีสุดครับผม มาดูภาพนิ่งครับผมภาพนิ่ง งดงามมากครับผมองค์นี้ เลี่ยมกรอบทองโบราณเลยครับผมพลาสติกจะ ดูเก่าไปนิดครับผมเพราะว่าใช้ผ่านกาลเวลามานับ10 ปีครับผม นับ10 ปี เลี่ยมเดิมครับผม คุณพี่บอกว่าออกจากวัดก็เลี่ยมเลย เลี่ยมตั้งแต่สมัยทอง 9,000 ครับผม10 กรัมสมัยก่อน 9,000 ปัจจุบันก็ 30,000 กว่าแล้วครับผม องค์นี้ จมูกดีครับผมจมูกดีเป็นประกายยิบยับเลยครับผม หนักๆเลยครับผมองค์นี้ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนมี พระหลวงพ่อโสธร80 ปีกรมตำรวจและอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดแบบนี้ครับผม ทักหาทางร้านครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ LINE หรือข้อความต่างๆครับผม ทักมาหาทางร้านได้เลยครับผม ถ้าไลน์ก็ เบอร์ 081-6831350 ครับไลน์เบอร์นี้ครับผม หรือจะกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้ครับผมมันจะเด้งเข้ามาที่ไลน์ครับผม หรือว่าเด้งเข้าไปที่เพจก็ได้ครับผม แล้วก็ถ่ายรูปพระส่งมาครับผมถ่ายชัดๆนะครับผมเดี๋ยวเราตีราคาให้ครับผมให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจครับ แล้วนั่นแนะซื้อขายกันครับผม ดูความเป็นประกายครับผม งดงามจริงๆครับผมองค์นี้ ความเป็นประกายยิบยับเลยครับผม ขาวเดิมครับผมขาวเดิม อย่าลืมทักหาทางร้านนะครับผม ด้านหลังครับโล่ตำรวจ เห็นฟันสิงลางๆด้วยครับผม มีความเป็นประกายครับผม มีความเป็นประกาย สวยงาม องค์นี้ส่องเลขไม่เห็นนะครับผม เห็นแต่เลขหน้าตัวเดียวครับผมเลข3นอกนั้นลางๆครับผมมองไม่เห็น บอกเลข3ก็เป็นเลขที่ เป็น ที่นิยมครับผมเลข3ก็ หลวงพ่อจะอ้วนล่ำหน้าใหญ่ครับผม ถ้าเลข3นะครับผม ถ้าเลข1ก็จะเป็น หน้าเล็กลงมาครับผมองค์นี้ไม่มีเส้นคอนะครับผม ได้ความเดิมความเป็นประกายครับผม สวยงามครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วย ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดอยากเอาพระเปลี่ยนเป็นเงินสดอย่าลืมทักหาทางร้านนะครับผม อย่าลืมทักหาทางร้านครับผม ไลน์หน้าโปรไฟล์ครับผม ลิงก์ไลน์หน้าโปรไฟล์ครับผมหรือจะทักมาที่เพจก็ได้ครับผม แต่วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับผม